Audio Jungle.
สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่ครับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำการใช้หินเจียนะครับขัดเงาสีรถนะครับท่านผู้ชมเคยคิดไหมครับว่า หินเจียนะครับที่เราใช้งานช่างตัดเหล็กตัดไม้นะครับก็นำมา ขัดสีรถได้นะครับผมแค่เรามีนะครับ ใบปั่นนะครับตัวนี้นะครับ ใบปั่นตัวนี้นะครับจะเป็นใบแผ่นแปะแบบตีนตุ๊กแกนะครับ ก็จะเป็นของตัวสว่านนะครับสี่นิ้วนะครับผม เราก็ทำการซื้อนะครับใบแปะนะครับตีนตุ๊กแกนะครับแบบนี้มานะครับแล้วก็ แผ่นแปะนะครับแบบขนแกะนะครับหนึ่งแผ่นนะครับแบบนี้นะครับเราก็สามารถนำมาขัดเงาสีรถได้แล้วนะครับ วิธีการใช้นะครับก็ง่ายๆก็แค่เราแปะไปที่แผ่นตัวนี้นะครับ นี่นะครับ มาครับเดี๋ยวผมจะทดลองนำมาขัดสีรถให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่ามันสามารถขัดได้ดีทีเดียวเลยนะครับ เราก็ใส่ด้ามจับนะครับให้ถนัดมือนะครับ เห็นไหมครับแค่นี้นะครับเราก็จะมีเครื่องขัดเงาสีรถนะครับด้วยหินเจียนะครับเพิ่มมาใช้งานนะครับภายในบ้านนะครับของเราง่ายๆอีกหนึ่งตัวนะครับผม แค่เราไปซื้อใบปั่นตัวนี้มานะครับเราไม่ต้องไปลงทุนซื้อเครื่องขัดเงาสีรถราคาแพงๆนะครับผมแค่เราลงทุนซื้อจานแปะมาเนี่ย ไม่ถึงร้อยบาทนะครับผมได้ทำการซื้อมานะครับ ก็เอามาทำการทดลองขัดเงาสีรถนะครับถือว่าทำได้ดีในระดับหนึ่งนะครับผมถึงมาแนะนำให้ท่านผู้ชมนะครับจานแปะตัวนี้นะครับสามารถใช้ได้กับหินเจียทุกรุ่นนะครับผม นี่นะครับซึ่งเกลียวนะครับเขาจะเข้าได้กับหินเจียทุกรุ่นเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็เอาไปทำตามกันได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับช่องพ่อบ้านยุคใหม่ด้วยนะครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ